สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่รับชมช่องหรั่งรถเก๋งอยู่นะครับ ไม่ได้เปิดเผยหน้าตาตัวเองเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดช่องมาวันนี้ฤกษ์งามยามดีลูกค้า เอา Civic นะครับผมตัว FC นะคันนี้บอกเลยว่าสุดจัดนะลูกค้า ใครที่กำลังชอบรถสปอร์ตนะครับ รถหรูๆสักคันหนึ่งนะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องหรั่ง ใหม่นะ ที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หรั่งหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้หารถเก๋งสวยๆเกรด A มาให้ลูกค้าชมกันนะครับผมมาลูกค้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวพารับชมตัวรถกัน คันนี้นะครับเป็น Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะครับนี่ท็อปสุดเลยลูกค้าโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาดีจัดๆอีกแล้ว หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มมากๆนะลูกค้า บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับสำหรับออปชันทุกอย่างบอกเลยว่าเหลือล้นจริงๆนะครับคันนี้ได้โฉมปี สิบแปด ด้วยไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โล สุดจะคุ้มนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์ลูกค้าหลอดลูกแก้วอย่างหล่อเลย กรอบโคมใสกิ๊กนะครับตะเข็บด้านข้างไม่มีแกะไม่มีไขเลยนี่สภาพอย่างหล่อนะครับลูกค้าบอกเลยว่าสวยจริงนะ กันชนด้านหน้านะครับอย่าเรียกว่ากันชนเนี่ยเนาะนี่ชุดตกแต่งด้านหน้าลูกค้าเป็นโครเมียมนะครับสวยงามสุดๆลูกค้ารังพงรังผึ้งทุกอย่างสวยกิ๊บนะไม่มีแตกไม่มีหักเลยลูกค้าไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผม นี่อย่างหล่อตะเข็บทุกอย่างสวยเนียนกิ๊กเลยลูกค้า นี่ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับเนียนสนิทนะ อย่างหล่อนะครับลูกค้าต้องบอกคำเดียวเลยว่าอย่างหล่อ ตัวแม็กนะครับลงไอ้แม็กเขาเรียกลายอะไรนะ
กงจักร
กงจักรนะครับ แม็กลายกงจักรนี่แหละ อ่าแม็กลายกงจักรนะครับขอบสิบหกลูกค้าตัวยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซุ้มด้านในนะครับผมโช้คเชือกทุกอย่างสวยเนียนสนิทนะไลท์ที่ตำหนินะครับผมไลท์ที่จะตำหนิเขาจริงๆนะคันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆสมฉายานะครับลูกคุณหนูเนาะลูกค้าเหลี่ยมมุมทุกอย่างนะครับผมรักยงรักยิ้มไม่มีนะจะรักยงก็ไม่มีรักยิ้มก็ไม่มีลูกค้าสวยมากๆบุบเบิบไม่มีเลยนะ นี่นะครับผมแค่แตะตรงนี้ด้านล่างตรงนี้จะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่นะครับลูกค้าเปิดได้เลยนะครับแล้วตัวนี้นะครับพิเศษสุดๆตรงที่ กุญแจนะครับตัว Smart Keyless เขานะจะสามารถสตาร์ทรถได้ด้วยลูกค้าเพียงแค่ลูกค้ากดปุ่มล็อกนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้ห้าวินะครับตัวปุ่มสตาร์ทด้านล่างนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ ซื้อรถคันนี้ก็หลังเดี๋ยวหลังสอนให้นะครับ หลังสอนให้นะครับ มาเดี๋ยวพาดูออปชั่นด้านในกันเลยลูกค้า ตากล้องขึ้นด้านหลังเลยครับผมนี่เดี๋ยวพาตากล้องไปทัวร์เลยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับคันนี้ นี่ สวยมากๆนะครับคันนี้ลูกค้าในส่วนของตัวออปชั่นนะครับผมพวงมาลัยนี่หุ้มหนังเลยลูกค้า Engine Start มาแบบครบๆนะ ในส่วนของตัวเรือนไมล์ด้านในนะครับ เรือนไมล์ด้านในอุ้ยโทษทีลูกค้านี่เรือนไมล์ด้านในนะครับผมเฮ้เป็นดิจิตอลนะครับผมนี่เตือนแล้วนะต้องเติมน้ำมันแล้วเนี่ย แล้วก็ตัวเรือนไมล์นะครับผมตัวนี้วิ่งไป หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น ถ้าเฉลี่ยแล้วตั้งแต่ปี สิบแปด มาจนถึงปัจจุบันลูกค้า ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ ถือว่าไม่เยอะเลย เรือนไมล์ดิจิตอลนั้นถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมนี่ยังรอเลยนะครับลูกค้า ในส่วนของตัวจอนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับลูกค้า ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ ภาษานี้เปลี่ยนได้หมดนะครับ นี่มีทุกประเทศเลยดีกว่านะ สามารถเอาไปขับต่างประเทศได้เลยลูกค้า นี่ สุดยอดนะครับ หน้าจอนะครับ สวยงามลูกค้า เชื่อมต่อ Apple Apple CarPlay ได้หมดนะนี่ไปดูกล้องถอยนิดนึงนะครับผม มีกะระยะให้ด้วยนะครับผม ค่อนข้างชัดเลยลูกค้า ดูได้ทุกมุมนะครับ คุณแนนสอนมานะนี่นี่ ดูได้ทุกมุมนะครับลูกค้า นี่สวยงามมากๆนะครับ แอร์นะครับ ปรับออโต้ลูกค้า แอร์ปรับออโต้นะครับ อย่างสวยเลยนะครับคันนี้ ตัวเก๊ะนะครับ ลูกค้าบอกเลยว่าจุของได้เยอะแน่นอนนะครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ นี่ค่อนข้างกว้างเลย ตัวถุงเครื่องมือนะครับ ผมของ Honda นะ เป็นกระเป๋าสีดำก็มีไปด้วยนะครับผม ถือว่าครบๆเลยนะคันนี้ นี่สุดยอดนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ Honda Civic อยู่นะ ไม่ควรพลาดคันนี้เป็นอย่างยิ่งเลยลูกค้า ต้องจัดนะครับผมไปเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ นี่ด้านหลังนะครับผมลูกค้าบอกเลยเบาะแน่นๆ ตึงๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ ในส่วนของตัวลายนะ ตัวนี้จะเป็นลาย Kevlar ด้วยลูกค้า สุดยอดนะ เป็นลาย Kevlar เลยนะครับสำหรับตัวเบาะหนังของเขานะ ถือว่าทำมาแบบพิเศษจริง ๆ นะครับ นี่สวยงามนะครับ ลูกค้าสวยงามกันสาดติดให้เรียบร้อยสี่บานเลยนะครับ ตัวฟิล์มนะครับ ผมดำสนิทลูกค้าติดให้หมดแล้วนะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ ลูกค้าจัดคันนี้ไปถือว่าจบเลยนะครับ มาแค่ทำไฟแนนซ์นะครับ รอรับรถเลยก็ได้นะครับหนึ่งชั่วโมงไม่เกินสามชั่วโมงนะ ลูกค้าได้รถคันนี้ขับกลับบ้านได้เลย เสียเวลามาแค่วันเดียวก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ ลูกค้าเป็นรูปตัว C แบบนี้เลย นี่สมฉายาตัว FC เลยนะครับผมนี่หล่อมากๆนะครับ เหลี่ยมสันเหลี่ยมมุมทุกอย่างนะครับริ้วรอยไม่มีนะ แตกหักทุกอย่างไม่มีเลยลูกค้า เครื่องยนต์เป็น iVTEC นะครับนี่ หรือ Tech วี ไอ ใช่ไหม เออ นี่นะครับผมด้านในนะครับ กว้างขวางเลยลูกค้า โครงสร้างทุกอย่างด้านในนะครับเมคองเมคอาร์ตอยู่แบบครบๆนะครับเนี่ยเอาเรื่องสุดๆนะลูกค้าคันนี้ นี่รอหมดเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะลูกค้า นี่เมคองเมคอาร์ตนะแบบครบๆหมดนะลูกค้านี่นะครับ ยางอะไหล่นะครับผมคู่มือทุกอย่างนะครับผมอยู่แบบครบๆนะครับรอยซีลเดิมจากโรงงานหมดนะนี่ หลุมเก็บยางอะไหล่นะครับผมรอยเคาะรอยบุบทุกอย่างไม่มีนะครับลูกค้าบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ นี่ อย่างสวยลูกค้า Honda Civic หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะครับ ตัวท็อปสุดเลย ใครที่กำลังตามหาอยู่โทรหาหรั่งด่วนๆนะที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับ มาเร็วไปด่วนแน่นอนนะครับคันนี้นี่ ดูแผงประตูนะครับ ทุกอย่างใหม่กิ๊กลูกค้า แผงประตูทุกอย่างใหม่กิ๊กนะครับ นี่ อย่างหล่อ ฟิล์มนะครับ ได้เป็นของลามิน่าลามิน่าปะ นี่นะครับ ของลามิน่าจริงด้วยนะครับลูกค้า ได้ลามิน่าป๊อปเลยนะครับ ฟิล์มสวยๆ คุณภาพแน่นอนนะครับ ตัวนี้เนื้อฟิล์มอยู่ได้ถึง ห้าถึงหก ปีเลยนะครับ ถ้าเป็นลามิน่านะ สวยงามหมดเลยกระจกทุกบานของ Honda แท้ๆเลยนะครับลูกค้า เอออย่างหล่อนะครับ คอนโซลนี่บอกเลยว่าผมชอบมากๆนะ ถ้ามีโอกาสอยากจะขับ Civic สักครั้งเลยลูกค้า บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับคันนี้ นี่น่าขับนะครับ ขับไปไหนก็ดูหล่อนะลูกค้า สมฉายาลูกคุณหนูมากๆนะ ตะเข็บด้านข้างทุกอย่างหัวนุ้งหัวน็อตไม่มีแกะเลยลูกค้า แล้วส่วนของตัวแผ่นเพจนะครับ ระบุเลขเครื่องเลขถังแบบชัดเจนเลยนะ นี่ เอาเรื่องนะครับผม คันนี้น่าใช้มากๆลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านท่านไหนนะครับผมที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถโอนจองออนไลน์ได้จะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยลูกค้า ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องงานบริการปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรานะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น i v TECH ลูกค้า แรงม้านะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเลยนะครับ บอกเลยว่าเหลือๆแน่นอนนะครับ ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้ววัยรุ่น i v TECH ต้องจัดนะครับ คันนี้ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ นี่ด้านในนะครับผม ท่อแอร์นะครับผมสายฟงสายไฟทุกอย่างใหม่แบบกิ๊กๆเลยลูกค้า ใหม่แบบกิ๊กๆเลยนะนี่เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขสักจุดนะครับ หัวนงหัวน็อตนี่ใสๆเลยฟูกด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยลูกค้านี่ อย่างหล่อนะครับผมอย่างหล่อนะครับ แบตเตอรี่มีการตรวจสอบเช็คให้ลูกค้าก่อนออกแน่นอนนะ ไม่ใช่ผมเป็นคนตรวจสอบเองลูกค้า เดี๋ยวเราเอาฝ่ายช่างนะครับผมที่ชำนาญการมาตรวจสอบให้เลยว่าพร้อมที่จะส่งมอบหรือไม่นะครับผม อ่า นี่บริการกันแบบสุดๆนะครับ หัวนงหัวน็อตฝากระโปรงนะครับผมฝั่งก้งฝั่งแก้มนี่บอกเลยว่าเนียนสนิทนะ ไม่มีแกะไม่มีไขกันเลยทีเดียวนี่ สวยๆเดิมๆนะครับลูกค้าคันนี้น่าใช้จริงนะ Make Art นะครับผมอยู่ครบแบบทุกจุดนะครับผมนี่ คิว อาร์ Code นะครับเดิมจากโรงงานเลยนะ แปะมาเรียบร้อยนะครับผม มอกนะครับสติกเกอร์มอกติดมาแบบครบๆนะหัวน็อตฝั่งนี้สวยกิ๊กใสใสจริงนะครับผมใสจริงนะ นี่อย่างหล่อนะครับผม ใครนะครับผมที่กำลังตามหานะครับ Honda Civic สักคันหนึ่งไม่ควรพลาดคันนี้เป็นอย่างยิ่งลูกค้า บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ อย่างที่แจ้งเลยลูกค้า ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถโอนจองออนไลน์ได้นะเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านนะครับผม ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถอีกหลังจากไฟแนนซ์ผ่านนะ มีบริการรถสไลด์ให้ลูกค้าด้วยนะ เอาไปส่งกันถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับผม หรือถ้าลูกค้าอยู่ในกรุงเทพนะครับ สามารถมาดูรถจริงได้ ที่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าลูกค้าแรงม้าไม่ไกลแลนด์มาร์คไม่ไกลแน่นอนนะ จับจุดได้ง่ายเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบการรีวิวของหรั่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้หรั่งด้วย เป็นกำลังใจให้หารถสวยๆ เกรด A แบบนี้มาให้ลูกค้าชมกันอีกสำหรับคลิปนี้หรั่งขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับ